Ready flip ไปของปางของปางด้านหลังแม่ด้านหลังด้านหลังไอ้ให้หันมาคุณแม่นั่นเลยครับ ป้า Happy birthday to you Ready go อู้ kick kick harder kick kick harder kick kick harder เก่งมากไปต่อ kick kick harder kick kick harder โอ้ไปเลยไปเลยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว Look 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 at this ready go เก่งมากครับเอาให้ถึงฝั่งเลยคุณแม่ลงด้านข้างเลยพี่ดารินเข้าฝั่งเองเลยครับ เออก้มหน้าเตะขาถึงฝั่งได้ไหน ready go เก่งมากครับถึงแล้วยืน ยืนแล้ว bye bye วีดเองนะวีดวีดนะลิดารินวีดดารินวีดค่ะถ้าก้มหนูต้องวีดเองด้วยนะไม่ต้องนานเอา kick kick harder kick kick harder ก่อนเอา Happy birthday to you ready go ก้มหน้าเป่าปูเดี๋ยว kick kick harder kick kick harder เวลาก้มหน้าหนูต้อง kick kick harder นะเพราะเวลาก้มหน้าเราจะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับไปเลยไปเลยคุณแม่ไม่ช่วยแล้วหนูไปเองเลยคุณครูแชมป์จะคอยประคอง kick harder เอ้า ready go ก้มหน้าเป่า ก้มหน้า แล้วเกาะฟัง เก่งมากเอายืนกับคุณ go ตรงๆเลยแม่ปวดไหล่ขา เอาทีขาทีขาโอเคถูกต้องแม่นี่คือการที่จะทำแล้วเก่ง go เอ๊ะ ปวดไหล่วะ ไม่เป็นไรแม่เมื่อกี้น้องหงายนิดนึงพอ Ready go one two three four five six อึ๊บเก่งมากเอา elbow ก่อนเอาแขนไปด้านหน้าก่อนเอาแขนเดี๋ยวเพิ่งเอาขาขึ้นมานั่นแหละค่ะต้องเอาแขนขึ้นไปลึกๆก่อน elbow elbow แล้วค่อย lean ขึ้นมา เกาะแล้วปีนขึ้นแม่ช่วยด้วยนะแม่ไม่ยาก elbow elbow knee and knee รอบนี้เราเล่นซ่อนแอบดีกว่าครูแชมป์จะให้พี่ดารินติด Ready go วิ่งรับเลยแม่ four five six up เก่งมากครับ Hide and seek it's time for hide and seek Hide ho daddy ho it's time for hide and seek หันหน้าหาคุณแม่และชี้มือก่อนคุณแม่อยู่ไหนนะเจอหรือยัง ready go สบายแล้วคุณแม่ เก่งมากครับ Bye bye mat แล้ว bye bye mat go อ่ะแตะหลังคุณแม่อ่าโอเคเราจะได้รู้แตะหลัง kick kick paddle
ลอยตัวทำไมอะลูก
โอเค เอาปุ๊บ elbow
ต้อง kick paddle kick paddle ก่อน
elbow
elbow ก่อน elbow
นี่ คุณแชมป์เชียร์อย่าง
ยกแขนสูงๆไม่ต้องไม่เป็นไรคุณแม่อยู่นี่แหละ
รอก่อน ไปกับคุณแม่เลย
นี่ว่ายอย่างนี้ ดารินค่ะ
Manta baby swim turn E I E I O ready go
เร็ว ว่ายว่ายแม่เลย อ่ะ go
ยิ้มยิ้ม
kick paddle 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 เออ
เก่งมากเอาปีเลย elbow elbow knee and knee เก่งมาก Tip your tummy and ready go สวยมากครับ three four five six เอา ready flip นอนกางแขนกางขาหายใจลึกๆเอื้อมแขนไกลๆเลยคุณแม่ one two three four five เอา wake up โอเค wake up พอคุณแม่ เดี๋ยวต่อยอดไปที่ back pose จับแรงๆ one two three four five six and flip นอนนอนอ๋อนั่นแหละครับให้รู้ว่าถ้ามันไกลแล้วไม่ไหวให้เขา flip นอน back pose เลย แล้วเดี๋ยวเรา flip เกาะไหล่คุณแม่กินนะ one two three four five ready flip อ๋อสวยมากแม่ flip สองอย่างเลย
Paddle paddle kick kick paddle.
อ้าวเกาะ โอ้สบาย